เปิดไฟมาแต่ไกลแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ เพื่อนๆลองดูสิฮะว่าแดดแรงแค่ไหน แต่ไฟ ของหัวรถจักร QSY นี่ผมบอกได้เลยว่าแรงจริงๆนะครับ ขนาดแดดส่องนะครับ เรายังเห็นว่าเป็นแสงไฟนะครับ 3 ดวงนะครับ บริเวณหัวรถจักร QSY ที่ทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 กรุงเทพ ชุมทางหาดใหญ่ วันนี้นะครับล่าช้าประมาณ 49 นาทีเลยทีเดียว นะครับ ล่าช้าประมาณ 49 นาทีเลยทีเดียว มาแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์จะแรงแค่ไหน แต่ดวงไฟแรงกว่า สุดยอดจริงๆนะฮะหัวรถจักร QSY แล้วเสียงเงียบมากทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐนี่ บอกง่ายๆว่าใครเดินข้ามทางรถไฟต้องระวังให้ดี เพราะว่าเงียบทั้งขบวนเลย นี่นะครับ QSY 5208 ครับ ยาวมากๆนะครับ สงสัยจะเหน็บตู้เสบียงมาด้วยนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่ ผ่านสะพานเกือกม้าชุมชนบ้านดงยางอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีไปแล้วนะครับ มาเวลานี้เกือบทุกวันนะฮะ ท้องฟ้าสวยงาม โอ้ยฝุ่นตลบเลยนะครับ ขบวนจอดนะฮะเดี๋ยวแอดจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้หน้าขบวนฝุ่นตลบนะครับ ขบวนจอดนะฮะเดี๋ยว ไปติดตามชมกันนะครับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐนะฮะจอดเลยครับ เดี๋ยวตามไปดูก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ระยะไกลมากนะครับ ไม่รู้ว่ามีเหตุอะไรหรือเปล่านะครับ นี่นะครับขบวนจอดเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แอดก็ตกใจหมดเลยนะครับ นี่นะครับ QSY 5208 ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้นี้ขบวนชะลอจอดรอสัญญาณนะครับ จากทางสถานีนะครับ ตอนนี้ให้สัญญาณออกขบวนได้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางชุมทางหาดใหญ่ แล้วพบกันใหม่ครับ